เจ้าหวัดดีเจ้า วันนี้แม่ล่าจะชวนมาแปลงสะดืออ่างกันนะเจ้าอ่างอาบน้ำเนาะเนี่ยเจ้าซื้ออ่างอาบน้ำมาเนาะ แล้วเราก็จะมาใส่สะดือกันนะเจ้า อุปกรณ์ที่เพิ่นให้มาก็มีประมาณนี้นะเจ้า แต่ที่เราจะซื้อเพิ่มก็คือ เทปปันเกี่ยวเนาะ แล้วก็ ท่อนี่นะท่อเพื่อจะส่งน้ำระบายเนาะ เดี๋ยวเรามาแยกอุปกรณ์กันเนาะ ตัวที่มีเดือนี่ไว้ด้านบนนะเจ้า ตั้งนี้ไว้ตั้งลุ่ม แล้วสายนี้ ที่มีหัวขั้วเนี่ยนะเจ้า มันจะมียางอยู่สองเส้น นะเจ้า เอายางตัวนี้ใส่ก่อนเลยลูก
ใส่อยู่ได้ฮะ
ใส่ด้านบนกัน
ตรงนี้
จ้ะเอายางใส่นี้ใส่สู้ในลูก สู้ข้อในอันหนึ่ง และอันนอกมาอันหนึ่ง เอาเส้นนี้ดันเข้าไปในเลยลูก แล้วก็ซุกนี้ซุกนี้ มันโค้งดีๆโค้งตามเส้นลวดมัน ตอนนี้ใส่ตังบนเรียบร้อยละตอนนี้เรามาใส่ตังลุ่ม นี่ มันจะมีนี่นะเจ้าตัวนี้ เอาตัวนี้ใส่ไป ใส่นี่ แล้วก็เอาแหวนใส่ไป แล้วตัวนี้ เอาด้านแหลมๆนี่ไว้ทางนอก เอาเข้าไปประมาณ6 ครึ่ง6 เกี่ยว6 เกี่ยว แล้วไอ้ ยางเล็กนี้เข้าไป5 เกี่ยว ได้แล้ว ก็จะประมาณนี้ นะจ๊ะ แล้วเราก็จะเอามาใส่ตัวนี้ แต่เราต้องใจเทปปันเกี่ยวเนาะ เอาเทปปันเกี่ยวปันนี้ ลากตัวนี้ไปใส่เลย อันนี้ก็ประมาณนี้นะเจ้า ใส่เทปพันเกลียวแล้วก็หมุนเข้าไปเนาะนะเจ้า เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ที่อ่างน้ำเนาะ เอาตัวนี้ไปใส่ลง ใส่ตรงปืนเอาตัวนี้แบบซุกมาด้านบน
นี่เหรอ
ตะแคงอ่าง
นี่ใช่ไหม
ค่ะเอาตัวนี้ดันเข้าไปปืนไปเลย เอาตัวนี้ไปตรงบน
นี่ใช่ไหม
ครับดันเข้าไปเลย เดี๋ยวมันก็จะไปโผล่ด้านนี้ เนี่ยประมาณเนี้ย ได้ โอเค เรียบร้อยเอาตัวนี้มา ตัวนี้อยู่ด้านบนอันนี้อยู่ตั้งหลุมเอาตัวนี้ สอดเข้าไปเอาไปวางนี่ เอาหนังดึงยืดมาเลย ได้ยัง
ครับ
อ่ะ แล้วก็ ปีนอ่างขึ้นจับไว้ตัวปีนอ่างขึ้น
เนี่ยเป็นหนึ่ง
แต่อยู่ด้วยเดียวอีกเรื่องเหลือไหม ก้อนกับก้อน
ไปได้ลูก จับไว้จับนี่ไว้จับนี่ไว้แค่นี้ แล้วเราก็จะเอาตัวนี้มาใส่ จะมีตัวนี้เนาะอันนี้ฝาปี๊ด ตัวนี้แล้วก็น็อต จับให้แม่เนี่ย จับไว้ อาจจะเอาตัวนี้เข้าใส่นี่นะจ๊ะ ใส่นี่ แล้วนี้น็อต แล้วก็มีหนังยางแต่เนาะ หมุนน็อตเข้าไปเลย จะหมุนน็อตเข้าไปก็จะได้ประมาณนี้ แล้วฝานี้ ก็ปิดไปเลยเนาะ นี่นะเจ้าอันนี้คือตัวลุ่มเนาะ เราก็จะใส่ตัวบนนี่นะเจ้าใส่ตัวนี้เนาะ ตัวที่เป็นเดือนนี่เนาะไว้ตรงบน
ใช่นะ
ซุกเข้าไป
แล้วทำไมได้ต่อ ไม่สนามต่อ
เอาหนังยางนี่ห้องก่อนลูก อ่ะหนังยางนี่ หนังยางห้องตรงนี้ เอาตัวห้องนี้ไว้ตรงนอก นั่นแหละแล้วก็ซุกหูได้เลย ใส่หูเลย ใส่หูนี่แล้ว เอาตัวนั้นออกมาตัวนั่นแหละตัวนั่นแหละ ใส่เอาตัวเป็นแง่งนี่ออกตั้งนอก นี่ แล้วตัวนั้นมา
ตรงนี้นะ
ใช่ เอาวางแกงๆเลยลูก เอาตัวนั้นหมุนเลย
ท่านี้เนาะ
หมุนเลยใช่ หมุนเลยลูก หมุนไปเลย หมุนไปพร้อมๆกันเลยหมุนพร้อมๆกันเลยลูกไม่เป็นยัง แน่นๆแล้วก็แฝนั้นมาเลยตัวหมุนนั้นมาเลย เนี่ยมันจะเป็นห้องนี่เนาะตัวนี้ก็จะเป็น หูยซุกเข้าไปเลย ยุเข้าไปเลยลูกดันเข้าไปซื่อๆเลยไม่ต้องหมุน นั่นแหละ เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูวิธี ตัวนี้ ตัวเนี้ยมันจะหมุนเข้าหมุนออกได้นะเจ้าแล้วแต่เราจะชอบเนาะได้เราก็ปรับอ่ะเนาะ อันนี้ไม่แล่หมุนได้ประมาณนี้นะเจ้า นะเจ้า เวลาเราปิด เอาอย่างไม่ยกลูกด้วยกัน เวลาเราปิดนะเจ้า เราก็ดันเข้าไป นี่นะเจ้าปิดเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วถ้าเราจะเปิดเราก็หมุนตัวนี้ หมุนตัวนี้นะเจ้าแฝมันก็จะเปิดออกมาเนาะ นะเจ้า เวลาปิดนะเจ้า ปิดเราก็ดันเข้าไปตุ๊บเนี่ยเจ้าแล้วเราก็เปิดกระมวลแฝตัวนี้ เนี่ยเจ้าก็จะออก เนี่ยเจ้า นี่เป็นอันเสร็จสิ้น วิธีการใส่สะดืออ่างนะเจ้า เดี๋ยวเขาจะไปต่อตั้งรูปแบบนะเจ้าที่ถอดระบายน้ำเนาะ เอาคว่ำเลยลูกเอาคว่ำเลย อ่างคว่ำเลย
เอาของเลยนะ
ไปนะ เทนี่เลยลูก เราจะใส่เทปปันเกี่ยวเนาะ ใส่เทปปันเกี่ยวตรงนี้ก่อน อันนี้ใส่เทปปันเกี่ยวแล้วเนาะอันนี้อุปกรณ์ที่ซื้อมาเพิ่มเนาะนี่เจ้า90 บาทอ่ะดึงลูกดึง เลยอันนี้เราจะไปใส่ที่ต่อระบายน้ำนะเจ้า อ่ะ ใส่เลยเอาเกี่ยวใส่ เอาหนังใส่ ดูออกมานั่นแหละ หมุนเข้าไปเลย เนี่ยใครได้อ่างอาบน้ำ ก็เอามาทำเองได้นะเจ้าอ่างบ่แปงเจ้ามาเดียว เรียบร้อยเจ้า ตาย นะเจ้า ใส่สะดืออ่างเนาะ เจ้าใครสนใจก็ซื้อมาทำเองได้นะเจ้า เจ้าสวัสดีนะเจ้า